สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ ล่าสุดพิมพิมประภาบินออกไทยหลังประกาศเปิดตัวคบไฮโซหนุ่ม ชีวิตดีจนน่าอิจฉาหลังประกาศเปิดตัวคบไฮโซหนุ่ม ก็ได้เคลียร์คิวว่างบินลัดฟ้าไปพักผ่อนที่ต่างประเทศด้วยกันหลายคน และหนึ่งในนั้นก็คือนางเอกสาวพิมพิมประภา ที่ล่าสุดได้จัดทริปเที่ยวที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์กับแก๊งเพื่อน ก็เรียกว่าเป็นการท่องเที่ยวชาร์จแบตช่วงท้ายปีแบบท้าลมหนาวสุดๆ พร้อมกับโพสต์ภาพอวดบรรยากาศสวยๆยามเช้า กับยอดเขารูปทรงพีระมิดแบบสุดฟินทำเอาหลายๆคนเห็นแล้วต้องอิจฉาอยากจะตามไปบ้างกันเลยทีเดียวค่ะ ไม่เพียงแค่นั้นยังได้โพสต์คลิปบรรยากาศที่พัก พร้อมกับวิวธรรมชาติลงอินสตาแกรมอีกด้วย เห็นแล้วบอกเลยว่าสวยมากๆ ซึ่งงานนี้เหล่าบรรดาพี่ๆเพื่อนๆในวงการก็ไม่พลาดเข้ามาคอมเมนต์แซวเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นน่าอิจฉาสุดๆ สวยจังเลยอยากไป ก็ไม่รู้ว่าทริปนี้จะเป็นการเปิดตัวหนุ่มคนสนิทให้แฟนๆได้เห็นกันหรือเปล่า ซึ่งสถานะหัวใจไม่โสด คบกับหนุ่มนักธุรกิจนอกวงการมาได้พักใหญ่ และใช้คำว่าแฟนเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับนักแสดงสาวสวยมากความสามารถอย่างพิมพิมประภา ตั้งประภาพร โดยล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาเผยว่า ก็คุยมาพักใหญ่แล้ว แต่ตนเพิ่งทลายกำแพงและเลื่อนสถานะเป็นแฟนในปีนี้ ซึ่งสาเหตุที่ดูกันนานเพราะต้องดูองค์ประกอบหลายอย่าง ทั้งเรื่องครอบครัวและคนรอบข้างด้วย ซึ่งส่วนตัวก็ไม่ได้ปิดบังแต่ฝ่ายชายไม่เล่นโซเชียลและเป็นคนนอกวงการ เลยไม่อยากให้ลงรูปเปิดตัว หรือเป็นข่าว แต่เวลาไปไหนมาไหนก็เปิดเผยใช้ชีวิตตามปกติ ทั้งนี้กับช่วงโควิดก็ทำให้ไม่มีงานอยู่ครึ่งปีเลยทำให้รู้ว่าอาชีพในวงการบันเทิงไม่แน่นอนทำให้ได้รับบทเรียนว่าคนเราต้องทำงานมากกว่าหนึ่งอาชีพ เพราะหากมีปัญหาก็ยังหาเงินจากอีกอาชีพหนึ่งได้ ส่วนแผนปลายปีนี้ก็จะเที่ยวเส้นทางยุโรป แต่ยังไม่ได้วางแผนก็ตั้งใจเที่ยวพักผ่อนเต็มที่กับครอบครัวค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก Daily Life Express หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดรับชมข่าวใหม่ๆจากช่อง Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ